สวัสดีครับ เราคุ้นเคยกันดีนะ กับการเปิด Netflix ดูอะไรต่อมีอะไร แต่เคยสงสัยไหมครับว่าเบื้องหลังจอเนี่ยเอ่อธุรกิจเขาเป็นยังไง หุ้น N F L X ที่เขาซื้อขายกันเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกเรื่องนี้กันดูนะครับ โดยอิงจากข้อมูลจริงเลย คือพวกรายงานทางการเงินล่าสุด อย่างฟอร์ม เท็น เค ปี สองพันยี่สิบสี่ กับ เท็น คิว ของไตรมาสแรกปี สองพันยี่สิบห้า นี่แหละครับ จะได้เข้าใจโมเดลธุรกิจ รายได้แล้วก็ความท้าทายต่างๆ ของเขา
อืม ใช่ค่ะ เอกสารพวกนี้เหมือนเปิดประตูให้เราเข้าไปดูหลังบ้าน Netflix เลยนะ ทำให้เห็นว่าเขาหาเงินจากไหน กลยุทธ์หลักๆ คืออะไร อย่างเรื่องคอนเทนต์ดัง ๆ ที่เราติดกันงอมแงมเนี่ย มันมีผลยังไง แล้วเขาต้องแข่งกับใครบ้าง มีความเสี่ยงอะไรที่เอ่อคนที่สนใจธุรกิจหรือนักลงทุนควรมอง
งั้นเข้าเรื่องเลยนะครับ Netflix เนี่ยสรุปแล้วเขาทำธุรกิจอะไรเป็นหลักครับ แล้วรายได้มาจากไหน
เอาแบบแก่นๆเลยนะคะ Netflix คือบริการสตรีมมิ่งความบันเทิงค่ะ รายได้เกือบทั้งหมดเลยนะ มาจากค่าสมาชิกรายเดือนที่เราเราจ่ายกันนี่แหละค่ะ ทั่วโลกเลย มีหลายราคา หลายแพ็กเกจ ตั้งแต่ไม่กี่สิบบาท ไปจนถึงหลักหลายร้อย ขึ้นอยู่กับประเทศด้วยค่ะอ๋อแล้วก็ณสิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ เขาก็เริ่มมีรายได้จากโฆษณาเข้ามาบ้างแล้วนะคะ แต่ถ้าเทียบกับค่าสมาชิกแล้วยังถือว่าเล็กน้อยมากๆค่ะ
พอพูดถึงสมาชิกก็ต้องนึกถึงคอนเทนต์ดึงดูดใจอย่างพวก Original Content ที่เมื่อกี้เราพูดถึงกันไป พวก Stranger Things Squid Game อะไรแบบเนี้ยมันสำคัญกับกลยุทธ์เขามากแค่ไหนครับ
โอ้โหสำคัญแบบสุดๆ เลยค่ะ การทุ่มเงินสร้างคอนเทนต์ของตัวเอง หรือซื้อลิขสิทธิ์แบบ Exclusive เนี่ย คือหัวใจเลยนะในการสร้างความแตกต่าง ทั้งดึงลูกค้าใหม่ แล้วก็สำคัญมากคือ รักษาลูกค้าเก่าให้อยู่ต่อ แต่แลกมากับต้นทุนที่แบบมหาศาลจริง ๆ นะคะ ถ้าดูในงบณสิ้นไตรมาสแรกปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย มูลค่าคอนเทนต์ที่เขาบันทึกไว้สูงกว่า สามหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว
โหสามหมื่นกว่าล้าน
ใช่ค่ะ ตัวเลขนี้มันบอกเลยว่าคอนเทนต์ไม่ใช่แค่สินค้า แต่มันเป็นเหมือนสินทรัพย์หลัก หรือโครงสร้างพื้นฐานของ Netflix ไปแล้ว มันผูกบริษัทไว้กับต้นทุนคงที่ก้อนเบ้อเริ่มเลยค่ะทำให้การรักษาลูกค้า หรือหาลูกค้าใหม่เพิ่มทุกรายเนี่ย มันสำคัญต่อกำไรมากๆ ไม่ใช่แค่การเติบโตอย่างเดียว
โอ้โห ฟังดูต้นทุนระดับนี้ มันก็ต้องโยงไปเรื่องการแข่งขันแน่ ๆ เลยสิครับ ว่าต้องสู้กันดุเดือดขนาดไหนในตลาดนี้
ดุเดือดแล้วก็กว้างขวางมากค่ะ คู่แข่งเนี่ยไม่ใช่แค่บริการสตรีมมิ่งตรงๆ อย่าง Disney Plus หรือ Amazon Prime Video นะคะ แต่รวมไปถึงทีวีแบบเดิมๆ เว็บไซต์ที่ละเมิดลิขสิทธิ์ อุตสาหกรรมเกม หรือแม้แต่โซเชียลมีเดียอย่าง YouTube
เอ้า YouTube ก็ด้วยแหละครับ
ใช่ค่ะ เพราะทั้งหมดนี้มันแย่งชิงเวลาว่างกับสายตาของคนดูเหมือนกันหมดเลย แล้วยังมีเรื่องกฎระเบียบของแต่ละประเทศอีกที่เพิ่มความซับซ้อน อย่างเรื่องโควต้าคอนเทนต์ท้องถิ่น หรือการลงทุนในประเทศนั้นๆ บวกกับความเสี่ยงทางเทคโนโลยีด้วยนะคะ เพราะระบบส่วนใหญ่ของเขาก็พึ่งพา เอ ดับเบิลยู เอส ของ Amazon ซึ่งก็คือคู่แข่งทางอ้อมเหมือนกัน
โห สู้กันรอบทิศจริง ๆ ด้วย แล้วนอกจากการเพิ่มสมาชิกอย่างเดียว ตอนนี้ Netflix เขามองหาโอกาสเติบโตทางอื่นอีกไหมครับ
มีหลายทางเลยค่ะที่เขากำลังลอง หนึ่ง คือแพ็กเกจที่มีโฆษณา อันนี้เพื่อให้ราคาเข้าถึงง่ายขึ้น สอง คือรุกเข้าธุรกิจเกม สาม คือพวกรายการสดอีเวนต์ต่างๆ สี่ คือขายสินค้าจากหนังหรือซีรีส์ตัวเอง แล้วก็แน่นอนการขยายตลาดต่างประเทศ โดยเฉพาะเอเชียแปซิฟิกและลาตินอเมริกาที่ยังโตได้อีกเยอะ ควบคู่ไปกับการจัดการเรื่องแชร์รหัสผ่านนอกบ้านที่เราเห็นข่าวกันนั่นแหละค่ะ
น่าสนใจครับ พอมีหลายทางแบบนี้ ถ้ามองในมุมนักลงทุนบ้างล่ะ หุ้น N F L X นี่มันยังน่าสนใจอยู่ไหมครับ ท่ามกลางการแข่งขันหนักๆกับต้นทุนที่สูงขนาดนี้
เป็นคำถามที่ดีค่ะ ต้องมองรอบด้านเลย ความเสี่ยงก็มีไม่น้อยนะคะ ทั้งเรื่องการแข่งขันที่สูงมาก การรักษาฐานลูกค้าเดิม เพิ่มลูกค้าใหม่ ภาระต้นทุนคอนเทนต์ที่สูง แล้วก็ผูกพันไปอีกนาน หนี้สินเขาก็มีอยู่ไม่น้อยนะคะ ประมาณ หมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ ณ สิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็มีความผันผวนค่าเงิน ความเสี่ยงเรื่องกฎหมายภาษี อย่างในบราซิลก็มีคดีภาษีที่อาจจะมูลค่าสูงถึง ห้าร้อย ล้านดอลลาร์ ยังไม่รวมความเสี่ยงด้านไซเบอร์ซึ่งสำคัญมากในยุคนี้ค่ะ
ฟังดูความเสี่ยงเยอะเหมือนกันนะครับ สรุปก็คือ หัวใจหลัก Netflix ก็ยังเป็นการเก็บค่าสมาชิกทั่วโลก แต่ก็ต้องแบกต้นทุนคอนเทนต์ที่สูงมาก ๆ ขณะเดียวกันก็พยายามหาทางโตใหม่ๆ จากโฆษณา จากเกม เพื่อไปต่อให้ได้ในสภาพแวดล้อมที่เอ่อแข่งขันกันแรงจริง ๆ
ถูกต้องเลยค่ะ ประเด็นที่น่าคิดต่อก็คือ ในสงครามสตรีมมิ่งที่มันดุเดือดขนาดนี้ แล้วต้นทุนสร้างคอนเทนต์ก็ดูจะสูงขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย Netflix จะหาสมดุลยังไงคะ ระหว่างการเติบโต การคุมค่าใช้จ่ายมหาศาล แล้วก็การรักษาลูกค้าให้อยู่กับเขาไปนานๆ แล้วการเดิมพันครั้งใหม่ในเกมกับโฆษณาเนี่ย มันจะเปลี่ยนหน้าตาของ Netflix ไปมากน้อยแค่ไหนในอนาคต อันนี้น่าจับตาดูมากๆค่ะ